ธรรมชาติแท้
สวัสดีจ้า ติ๊กเด้อจ้ามื้อนี้ติ๊กพาเข้าป่าโคกหัวไรไปนาครับมื้อนี้พามารู้จัก สมุนไพรหายากครับพี่น้องครับ เป็นพบเห็นได้ยากครับ เป็นสมุนไพรยาดี 2,500 ปีนะครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่ใช้มาแต่สมัยพุทธกาลครับมื้อนี้พามารู้จัก มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าพามารู้จักสมอดิน หรือว่าสมอเครือครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรพบเห็นได้ยากนะครับ มาเบิ่งสมอดินครับ ครับพี่น้องครับสมอดินครับ เป็นไม้พุ่ม เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ พบเห็นได้ยากครับ สมอดิน สมอดินครับ หรือว่าสมอเครือนะครับ เป็นสมุนไพรที่พบเห็นได้ยากครับ นี่ครับต้นของเขาครับนี่พุ่มเป็นพุ่มไม้เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ พบเห็นได้ยากครับ เกิดอยู่ตามโคนไม้ใหญ่ครับ นี่คือผลของสมอดินนะครับ หรือว่าสมอดินครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยครับ ผลของเขามีรสฝาดเปรี้ยวคือกันกับ สมอใหญ่ทุกอย่างครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์หายากนะครับ สมอดินครับ เป็นยาดีนะครับ เป็นสมุนไพร 2,500 ปีครับ ใส่มาแต่สมัยพุทธกาลครับ เป็นสมุนไพรไทย ที่อายุมาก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 ที่สุดครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ เกิดตามโคนไม้ใหญ่ครับ อันนี้ก็มีหัวค่อนกระแตพร้อมครับนี่ครับอยากหัวครับ ลักษณะใบของสมอดินครับ ใบของเขาครับ แข็งและกระหยาบครับพี่น้องครับ นี่คือสมอดินนะครับ เป็นสมุนไพรที่พบเห็นได้ยากครับ นี่ครับ ผลของเขาครับ เกิดอยู่ใกล้ๆดินเลยนะครับ นี่ครับ ผลของสมอดินครับ เขามีรสฝาดมากกว่า สมอต้นเล็กน้อยครับ สมอดินครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ นี่คือต้นสมอดินครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับขนาดเล็กครับ ครับสมอดินครับ ผลของเขาครับ สมอดินครับ เป็นสมุนไพร 2500 ปีสมัยพุทธกาลครับเป็นราชาสมุนไพรครับ สมอดินเป็นไม้ พุ่มกึ่งเลื่อยครับขนาดเล็ก เป็นสมุนไพรไทยเก่าแก่มากที่สุดครับตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับเป็นสมุนไพรช่วยแก้และรักษาโรคสัพพโรคครับ สมอดินครับ เช่นเดียวกันกับสมอต้นนะครับ เช่นเดียวกับสมอไทย เป็นสมุนไพรช่วยแก้และรักษาโรคได้หลายชนิด หรือสัพพโรคนะครับเป็นสมุนไพรช่วยยับยั้ง เชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสครับ ผลแก่ของเขาครับนี่คือแก่เลยนะครับนี่ ผลของสมอดินครับ ผลแก่ใส่ทุบบดทาแผล เป็นยารักษาแผลเรื้อรังครับ เป็นสมุนไพรช่วยบำรุงร่างกาย ผลอ่อนของเขาก็มีสรรพคุณคือกันครับ ช่วยลดไข้ขับเสมหะแก้ถ่ายบิดช่วยขับลมครับ เปลือกต้นของเขาก็มีสรรพคุณครับ เปลือกต้นแก้การท้องเสีย เป็นยาสมานแผลเป็นยาบำรุงหัวใจนะครับเปลือกต้นเล็กๆนะครับเช่นเดียวกันกับสมอไทยนะครับ สมอดินครับ ผลครับมีรสฝาด มากกว่าสมอไทยครับ สมอดิน ผลช่วยเจริญอาหารช่วยบำรุงร่างกายช่วยควบคุมธาตุในร่างกาย ใบของเขาก็มีสรรพคุณครับ ใบใส่ทำชาชงดื่มครับได้ครับ เป็นสมุนไพรช่วยสมานแผลช่วยบำรุงถุงน้ำดีครับ ช่วยบำรุงถุงน้ำดีนะครับ เป็นสมอไทยก็คือพิเศษครับ เป็นสมุนไพรราชาสมุนไพรรักษา สัพพโรคนะครับ สมอดินเป็นไม้สมุนไพรพบเห็นได้ยากและก็เสี่ยงสูญพันธุ์ครับนี่พบบ่ถึง10ต้นบ่เกิน10ต้นครับในป่าละเมาะนี่ครับ เป็นสมอดินที่ใกล้เสี่ยงสูญพันธุ์ครับ เป็นสมอไทยชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทุกส่วนของต้นมีสรรพคุณมากมายใส่เป็นยาสมุนไพรครับ สวยงามครับสมอดินครับ เขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับนี่ครับ สมอดินนะครับ ลักษณะใบของเขาครับเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อยนะครับ เล็กๆครับ ใบออกสี ขาวครับเขียวขาวครับ ออกเงินนิดๆครับ เป็นไม้พุ่ม กึ่งเลื่อยเล็กๆครับอยู่ตามพื้นดินนะครับสมอดิน ผลของเขาครับ เหมือนสมอไทยทุกประการครับและก็รส ฝาดเปรี้ยวฝาดครับ ทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ สมอดินนะครับหรือว่า สมอเครือนะครับ ลักษณะต้นของเขาครับเป็นไม้พุ่มกึ่ง เลื่อยครับเล็กๆนี่ครับ ใบของเขา เขียวนวลขาวขาวนวลครับใบของเขาครับ ใบเล็กๆนะครับลักษณะใบของเขาครับ ใหญ่กว่า โป้มือนิดหน่อยครับ ผลของเขามีรสเปรี้ยวฝาด ครับ เป็นสมุนไพร 2,500 ปีครับ สมอดิน ติ๊กเด้อจ้ากับภาพมารู้จักสมอดินครับเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับนี่ครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ